ครับกับสวัสดี FC ที่ติดตามทั้งช่อง YouTube ครับ สำหรับช่วงนี้ก็สิมา ชมบรรยากาศฮ้อยซี่เราสิมาขายงัวครับพี่น้องครับ มีคมไหนแน่แน่ฮ้อย
มีพ่อหมีครับ
สวัสดี FC ก่อน
สวัสดีครับ
มีคมไหนเนี่ย
พ่อหมีครับ
เดี๋ยวพา FC ไปมึงเอาคมไหนสิขายเท่าไหร่
18,000ครับ
18,000
แม่นครับ
18,000ส่งพร้อมปะ
ส่งพร้อมครับ
ส่งจาก100 โล
200 กิโลเมตรครับ
200 กิโล เอาจำเบอร์โทรศัพท์พ่อได้บ่บอกเบอร์โทรศัพท์ FC นะเบอร์ไหน
เบอร์โทรศัพท์ 0652076884 ครับ
ครับเก็บเงินปลายทางพร้อมเนาะ
แม่นครับ
เอาพาเพิ่นพา FC ไปเมืองแม่มันลูก ไหนแม่มัน เอาไปยืนเทียบแม่งัวมั้ง โอ้นี่ผู้ใดหาไทยแท้ครับพี่น้องครับ สูงเมตร15งัวสายพันธุ์แชร์ด้วยครับพี่น้องครับ งัวแฉะงัวแฉะงัวสวยงามครับพี่น้องครับ นี่ ฮ้อยซี่จัดการเอง ฮ้อยซี่สิไปส่งเองมั้ช่วงปิดเทอมเนี่ย
ไปส่งอยู่ครับ
อ่ะไปส่ง FC เองมั้
ไปส่งเองครับ
ให้พาไปเมืองพา FC ไปเมืองลูกเพิ่นตัวไหน ลูกงัวตัวนี้ตัวไหน ไอ้พา FC ไปเมือง ให้ตัวลูกสาวเพิ่นลูก นี่ครับลูกชายครับพี่น้องครับ ฝากคุณนุนลูกชายน้ำนี่นะครับพี่น้องครับ พ่อค้าน้อยประจำช่อง YouTube ของเขาไหนตัวลูกสาวเพิ่น
นี่ครับ
อ๋อตัวหันหน้ามาอยู่นี่บ่
แม่นครับ
นี่ครับลูกสาวได้4-5 เดือนครับ เอาพามันแม่ลูกผู้ลูกไปเนี่ยให้ลูกผู้เอาอะไรไปลูกผู้ตัวใด
อันนี้ลูกผูครับ
ฮ้อยซี่สิขายจักบาท
ขาย
ขายจักหมื่น ขาย20,000เดี๋ยวขายเท่าไหร่
ขาย20,000ครับ
โอ้ต้องเตือนสติเรื่อยเอาอะไรลูกไปเนี่ย นี่ครับแข้งขาไงครับตัวลูกผู้ครับ เอาพ่อว่าต้องไรลูกเดี๋ยวนี่แข้งขาไงเป็นตะเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องครับเลี้ยงคุ้มฝูงก็ได้ครับงัวตัวนี้ครับ แม่ก็เป็นแม่เล่มัน แม่ก็ใหญ่ครับ พาเมืองแม่ลูกไป ไปเยี่ยมเทียบท้ายแม่น้ำลูก ให้ FC เลยมึง โอ้ สูงอันนี้เอ๊ะความสูงซี่เท่าไหร่
140ครับ
140แสดงว่าตัวนี้สูง130บวก นี่ครับพี่น้องครับ ถ้ายกสองโคมเนี่ยเอาว่าจะชันมั้ง ราคาเท่าไหร่30,000เท่าไหร่
30,000
ให้ขายเท่าไหร่ว่าเลยเอา30,000เท่าไหร่
38,000ครับ
38,000ลดให้ FC เท่าไหร่ เอาจากพันว่าเลยพอสิขายเลย
ลดให้ 35,000ครับ
35,000
ครับ
ลดให้อีกบ่ ลดให้อีก1,000บ่
ลดให้แล้วครับ
เป็นเงินเท่าไหร่30,000เท่าไหร่
34,000ครับ
เอา34,000บอก FC ฝากเบอร์นะ
ฝากเบอร์
บอกแห้ง
0652076884ครับ
บ้านบักลาตั้งอยู่ไสบ้านหยัง
บ้านหนองแปนตำบลบางฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เอาฝากเนื้อฝากตัวกับ FC นะเอา
ฝากเนื้อฝากตัว
ไหวน้ำตัวลูกไหวน้ำบอกกับ FC
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับผมฮ้อยซี่ครับ
อยู่ปอใดแล้วครับ
ป.4ครับ
ป.4
แม่นครับ
ป.4อยากเป็นนายฮ้อยแล้ว
แม่นครับ
พอเลยหัดให้ EP แรก
แม่นครับ
ครับฝากเนี่ยฝากตัวฮ้อยซี่น้ำได้เลยครับพี่น้องครับ อยากเป็นนายฮ้อยนั่นพี่ไส้เพิ่นพี่ยุมาสวัสดี FC นะลูก นี่กับลูกไส้ไงอันนี้ลูกไส้กลางนี่ลูกไส้ไงครับผมมีลูก3คนครับพี่น้องครับ เอาสวัสดี FC นะครับ บักลาอยากเป็นนายฮ้อยนี่อยากเป็นหยัง
เป็น
เป็นนายฮ้อยน้ำ
นักธุรกิจครับ
เป็นนักธุรกิจ บักลาสิขายหยังขายงัวเดี๋ยวธุรกิจขายงัว
แม่นครับ
ขายเนื้อส่งออกบักนี่ขายเนื้อบักนึงหางัวครับพี่น้องครับ ฝาก เนื้อฝากโตลูกไส้ทั้งสองคนเนี่ยนะครับพี่น้องครับ กับราคาตามที่ฮ้อยซี่เบาแล้วครับถ้ายกเอา34,000นี่ครับพี่น้องครับถือแท้แน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ